ผู้ชายแชทหาคุณน้อยลง จงทำสองสิ่งนี้ดีแน่นอน ตอนนี้มีหลายคนใช่ไหมครับที่กำลังแชทหาเพื่อนๆอยู่หาหนุ่มๆอยู่ หรือว่าหาคนรักสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุยแรกๆมันเหมือนมีอะไรคุยใช่ไหมพอคุยไปนานๆเอ้าทำไมคุยน้อยลงน้อยลง คุณก็ยิ่งแบบโหหาเขาเรียกว่าขุดเรื่องของคุณมันเล่ามากขึ้นเล่ามากขึ้น แต่ก็ทำให้เขาคุยน้อยลงอยู่ดี ก็เลยมีคำถามตามมาว่ามีวิธีไหมที่จะคุยที่จะแชทเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยเออมันคุยกับเราเหมือนเดิมหรือคุยกับเรามากขึ้น ผมเลยมีสองวิธีนะครับให้คุณนำไปใช้ดู วิธีที่หนึ่งคือพิมพ์น้อยลงอ้าวโค้ชเอ็มทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ <laughs> ใช่ไหมหลายคนอาจจะงงว่าเออโค้ชเอ็มมาบอกให้พิมพ์น้อยลงเอาแล้วเขาจะคุยมากขึ้นยังไง ถ้าเกิดเราไม่พิมพ์ไปเขาก็ไม่โต้ตอบกลับสิโค้ชเอ็มใช่ไหมครับกำลังคิดอย่างนี้ใช่ไหมผมก็อยากจะแนะนำกับทุกคนไปนะครับว่ามันตรงกันข้ามครับเมื่อคุณคุยน้อยลง ก็จะเกิดสองสิ่งเกิดขึ้นครับคือหนึ่งเขาก็คุยน้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> นะครับกับข้อที่สองคือเขาจะ เริ่มสงสัย หันกลับมามองหรือพิมพ์ทักอะไรคุณมามันเหมือนอะคุณคุยเอ่อเขาเรียกว่าแทบทุกวันเป็นอาทิตย์ละคุณก็เลยใช้เทคนิคนี้นะครับด้วยการเออฉันก็คุยน้อยลงด้วย แทนที่แบบคุยเช้าวันเย็นคุณก็อาจจะคุยแค่ตอนเย็นตอนเดียวเขาเรียกว่าแอบเล่นตัวแอบเล่นตัวแต่มันได้ผลนะผู้ชายก็รู้สึกว่าเออเคยคุยทุกวันทำไมอยู่ๆหายไปวะแต่มีข้อแม้อย่างเดียวนะว่าคุณจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับคู่ของคุณด้วยบางคนเนี่ยอ๋อโค้ชไปทำแล้วค่ะแต่ไม่ได้ผลเลยค่ะแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเนี่ยคุยกับผู้ชายมาเป็นเดือนแล้วอยู่ๆผู้ชายคุยไม่ค่อยคุยอ่ะคือเขาคุยเองตลอดเลยเขาต้องเป็นคนทักต้องเป็นคนเล่าเรื่องตลอดมันเหนื่อยไงมันเหมือนไม่ใช่ตัวเองเหมือนวิ่งตามฝ่ายเดียวอ่ะมันก็เหนื่อยนะครับผมเข้าใจเนาะแต่ว่าเขาก็บอกต่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาเลยใช้วิธีเทคนิคของโค้ชเอ็มนะเลยตัดสินใจว่าไม่คุยเลย ไม่คุยเลยผมเลยว่าเออไม่คุยประมาณกี่วันครับเอ้าเป็นวันเหรอโค้ชเออหนูไม่ได้คุยประมาณสองเดือนผมก็เลยบอกเอ๊ะมันมากไปหรือเปล่าครับไม่คุยสองเดือนแล้วเขาทักกลับมาไหมครับน้องเขาก็ตอบว่าก็เขาก็ทักมานะแต่หนูไม่ตอบเอ้ามันก็เกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องหาเขาเรียกว่าช่วงเหมาะสมให้มันตรงกับคู่ของคุณมันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับมันเป็นแค่เหมือนกับว่าสมการตัวหนึ่งที่คุณจะต้องไปใส่ของคุณเองอ่ะมันคือสมการของความรักที่คนหนึ่งทำสำเร็จเอ่อบางคนทำสำเร็จแต่ว่าสำเร็จด้วยการแทนค่าไม่เหมือนกันแต่ละคนมีนิสัยใจคอไม่เหมือนกันเราไม่ใช่โรบอทนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหาจุดที่ลงตัวของเราแต่ละคนเองและมาสู่ข้อที่สองคุยเรื่องของเขาจำไว้นะครับว่าทุกครั้งที่คุณได้คุยกับเขาเนี่ยคุยในเรื่องที่เป็นเขาในเรื่องที่เขาทำในเรื่องที่เขาสนใจก็ในเมื่อคุณเคยคุยในเรื่องที่เขาไม่สนใจเช่นเออวันนี้ไปซื้อรองเท้ามาเขาก็จะบอกหรอเป็นไงหรอดีไหมสวยไหม ขอรูปดูหน่อยอย่างเก่งก็คุยได้แค่นี้เขาไม่รู้จะตอบอะไรไม่รู้จะคุยอะไรหรือบางคนเนี่ยอ๋อตื่นเช้ามาแปรงฟันตั้งขี้ตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับคุณก็จะเล่ามาไปหมดเลยอ่ะซึ่งเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้สนใจอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตัวคุณเองเหมือนกันระหว่างมีคนมาคุยกับคุณถ้าเกิดเป็นเรื่องที่คุณกำลังสนใจอยู่เช่นกำลังอยากอยากได้ iPad รุ่นใหม่สักรุ่นนึงคุณก็จะแบบว้าวพอเพื่อนคนนึงมาคุยคุณก็จะบอกคุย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 หรือดูละครดูซีรีส์อยู่เนี่ยแล้วเพื่อนมาคุยเรื่องนั้นเออโหคุยกันได้เป็นฉากผู้ชายอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมนางเอกพระเอกพระรองอย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่อเป็นเรื่องที่คุณไม่รู้เรื่องเช่นเออผู้ชายจะมาคุยเรื่องของไปเตะฟุตบอลคุณก็คุยกับเขาไม่ได้แล้วเห็นไหมครับมันก็เหมือนกันใจเขาใจเราแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้เทคนิคนี้คุณได้ใจไปก่อนคุณให้ไปก่อนคุณคุยเรื่องเดียวเขาไปก่อนแต่เมื่อวันหนึ่งเขาตกอยู่ในกำมือคุณแล้วนะครับโอ้สบายมากในเมื่อเรากำหัวใจเขาแล้วใช่ไหมเขาก็จะติดที่เราเขาก็จะรักเรานะครับเขาก็จะอยากคุยกับเราไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าเกิดผู้ชายไม่แชทกับคุณหรือคุยแชทกับคุณน้อยลงทำสองสิ่งนี้ดีแน่นอนครับ